เห็นไหม นะฮะ เฮียหมิง นะครับ282เนี่ยหมายถึงว่านะครับเงินไหลมาเทมา <coughs> เป็นตระกูลหงส์นะครับตระกูลหงส์26นี่มีเสน่ห์วาจาดี66ใจเย็นแต่ 68เนี่ย
เออก็ว่าไปบอกลูกศิษย์อยู่ว่าไม่มีของ
68 689เนี่ยมันหมายถึงว่า บางครั้งรายจ่ายของเราเนี่ย
อันนี้เป็น
มันจะมีรายจ่ายฟุ่มเฟือย มีรายจ่ายฟุ่มเฟือยแต่ มันจะเป็นรายจ่ายใหญ่แต่โอเคเขาก็มองเราเนี่ย เบอร์นี้มันจะมีดีตรงที่ว่ามันมีทั้งหงส์ทั้งมังกรอยู่ในตัวแต่หงส์มังกรเนี่ยเวลาจ่ายอะไรต่างๆสังเกต จะใส่ซองให้ใคร มาหาเฮียหมิงเถอะเฮียหมิง ใส่ให้ต้องไม่ใช่หลักร้อยอ่ะแต่คนอื่นทำบุญเนี่ย20 บาทกันจอง20 บาทเฮียหมิงก็โอ้ต้องแบงค์ใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามี มังกรมีหงส์ด้วยแต่รายจ่ายเขาไม่พอใจเขาก็ต้องกั้นใจจ่าย หน้าตาตัว อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ในระดับเดียวกันระดับดีไม่ถึง A
เท่มากพระอาจารย์
นะครับ โอมโอ้อาจารย์โอมอาจารย์โอมอยู่ทางนู้นก็มีไม่ใช่เหรอ หลายโอมโอ้นั่นออฟโอ้อันนี้พระอาจารย์ไปแล้ว นายา94ก็คือใจเกินร้อย นะครับ45 45ก็ สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดเป็นครูสอนได้มีคำพูดวาจาเป็นทรัพย์595เนี่ยจะเก่งนะคุณนายา ใครนายา นายาเบอร์เนี่ยเราสามารถที่เอาไป546เบอร์เนี่ยถ้าเราไปทำการติดต่อหรือค้าขายต่างประเทศเนี่ย work หรือ work สุดๆ9559นี่จะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ นะครับ work สุดๆด้านภาษาไปหรือไม่ก็จะเป็นถ้าไปเปิดโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษหรือสอนภาษาต่างประเทศเนี่ยเรามี546อยู่แล้ว วาจาเป็นทรัพย์ถ่ายทอดวิชาการได้ดีแล้วก็ <coughs> ถ้าอยู่ว่าถ้าเขาให้เป็นประชาสัมพันธ์หรือไปติดต่องานก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ516นี่ฉลาดรอบคอบ62มีเสน่ห์29เห็นไหมนะ เราใช้คู่กันเนี่ยถ้าเราขายของออนไลน์เนี่ยเราก็ยิ่งชาวเราจะได้การสนับสนุนจากต่างประเทศด้วยนะได้ออเดอร์จากต่างประเทศในที่สุดเราก็เป็น978ก็คือมังกรรวย2เบอร์นี้รวมกันโปรตุ้ยให้ A บวก 100%
ว้าว
ได้ทั้งคู่
เอ
เบอร์นี้มันจะเกี่ยวกับต่างประเทศวาจาเป็นทรัพย์เบอร์นี้เมื่อเราใช้ไปเราปัญญาของเราจะทำให้เราเกิดปัญญาทำให้เกิดเราต่อไปเราเป็นมังกร เห็นไหม เพราะฉะนั้นปัญญาของเรานำมาเป็นวาจาเป็นทรัพย์ในการติดต่อและก็ถ่ายทอดเราก็จะได้เป็นมังกร
เบอร์นี้ ต่างประเทศวาจาเป็นทรัพย์ A บวก 100%นะครับ 299 945
อ่านภาพรวม
95
ของแม่ชี แม่ชีก็โอ้ยรายจ่ายบัญชี <laughs> ก็เก็บแล้วเก็บอีกแต่ อยู่ดีๆลูกเต้าเหล่ากาก็โอ้ยสงสารก็ควักเงินให้โดยไม่โอ้ยมันไม่ใช่เป็นพอกลับมาคิดเอ้าฉันให้ไปได้ยังไงเนี่ยเมตตาเขาไปยังไงโอ้ยกว่าจะได้มาขนาดนี้จ่ายเขาไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นรายจ่ายแบบ ไม่คาดฝัน มักจะเกิดขึ้น นะครับแต่รายได้เนี่ยก็เนี่ยครับสามารถถ่ายทอดวิชาการนะครับถ่ายทอดองค์ธรรมแบบสอนธรรมได้ดีนะครับหรือต่อไปเนี่ยแม่ชีเนี่ยเอารหัสชีวิตไปเปิดดวงใครก็ไปได้แต่ <coughs> พอไปเปิดดวงเขาสงสารเขาอีกแทนที่เขาจะให้ค่าครูกลายเป็นเอาลูก
ไม่เก็บตังค์
<laughs> แม่ชีให้นะไอ้เนี่ยไอ้ 96 โอ้โหมีทั้งสองตัวเลย96
ไม่เป็นไรลูกแม่ใจดี ฟรีไปเลย
96เนี่ย เห็นไหม ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ชาร์จไฟไม่เข้า
79 79นี่ ก็ยังไม่ดี79 99เนี่ย79นี่ก็หมายถึงว่า <coughs> ตัวเนี้ย 7997เนี่ยเหมือนกับว่าท่านก็จะได้รับ <coughs> ได้รับอะไรได้รับพรสวรรค์ได้รับเหมือนกับบารมี จากสวรรค์เบื้องบนอะไรเนี่ยมีสวรรค์เบื้องบนมาช่วยอยู่ครับ ช่วยมาเรียกว่าใ
อย่าลืมที่เราชาร์จไม่เข้า
ห้รู้จัก
ชาร์จไม่เข้าไปดูให้หน่อย
เหมือนกับแนะนำผู้อื่นให้รู้จักเส้นทางทำมาหากินอยู่ นะครับ ก็เบอร์นี้ผ่านนะแม่ชีนะ เบอร์นี้ผ่านเบอร์นี้ก็ ที่เล่ามานั่นแหละอยู่ในระดับ 4ถ้าใช้ก็ใช้เบอร์นี้จะดีกว่า นะครับ
เอาเบอร์ล่างเป็นเบอร์หลักใช่ไหมคะ
ใช่เบอร์ล่างเป็นเบอร์หลัก
เบอร์บนเป็นเบอร์รอง
เบอร์บนเป็นเบอร์รองเพราะเบอร์บนจะเป็นเบอร์รายจ่ายเยอะ
เอามัน โอเค ก็มึงทำไม่ได้
รายจ่ายเบอร์แบบอย่างเงี้ย
มันหลวมด้วย
จะ แทนที่เราแทนที่แต่มันก็เป็นเบอร์บุญแล้วนะเพราะเราไปช่วยเขา
สรพงษ์นั่นน่ะ
เบอร์เนี้ย เห็นไหมอันตรายไหมครับ ปุ๋ย เลิกใช้76โผล่มาแล้ว ไม่ต้องบรรยาย ถ้าใช้อยู่ ถ้
76ตัวแรกเลยครับพี่
ายังใช้เบอร์เนี้ยก็จะเห็นปุ๋ยตลอด แล้วปุ๋ยก็จะกลายเป็นปุ๋ย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ใช้ไปเดี๋ยวมันก็กลายเป็นปุ๋ย เนี่ย นะครับ
แล้วมันเลยไม่เปรี้ยงสักทีใช่ไหมพี่
นะครับ ทีนี้ แล้วเบอร์เนี่ย229เนี่ย
หนูใช้ในเพจอะค่ะของแฟนหนูถือ
229
อุ้ย
อุ้ย
มันเป็นเบอร์เสน่ห์
ใจเย็นใจเย็น
นะครับ22นี่หาเงินเก่ง นะครับหาเงินเก่งมีเสน่ห์หาเงินเก่งเงินเขาเรียกว่าทำให้เกิดสภาพคล่องตัวนะครับเงินไหลมาเทมาสภาพคล่องตัวดีนะครับแล้วก็ด้านในเพจถูกต้องเห็นไหม29 91นี่จะมีชื่อเสียงด้วย99นี่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเบอร์นี้ดีเบอร์นี้ไม่ต้องใช้ เบอร์แรกทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดาย
พี่อันเนี้ยค่ะหนู ลงของใน Shopee สองเบอร์เลยแล้วก็ขายได้แต่เบอร์ข้างล่าง
เห็นไหมพิสูจน์ให้เห็นเลย พิสูจน์ให้เห็นเลย นะครับรู้สึกตรงนี้เริ่มยึกยักยึกยักเยอะ น้องกลอยนะครับ565เนี่ยเขาเรียกว่าเปิดประตูรับทรัพย์ เปิดประตูรับทรัพย์นะครับเปิดประตูรับทรัพย์ทีนี้จะรับทรัพย์ทางไหนด้านเทคโนโลยีด้านเกี่ยวกับการติดต่อด้านการต่างประเทศต่างๆด้านภาษานะครับ 94 ก็คือ949 ก็คือใจเต็มร้อยให้ใจเกินร้อยนะครับเหมือนกับว่าถ้าในด้านการทำงานการไปติดต่อการประสานงานหรือด้านการต่างประเทศเนี่ย น้องกลอยเนี่ยใจเต็มร้อยแล้วก็ มักจะ ชนะอุปสรรคด้วย นะครับก็อยู่ระดับ A ถือว่าไม่เสีย นะครับ อันนี้โผล่มา797 797 797เนี่ย799ใช่ไหม79 79นี่มันก็เป็นตระกูลมังกรนะครับเป็นตระกูลมังกรเป็นตระกูลเรียกว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับอะไรเหมือนกับเบ่ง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 หน่อย แบบเวลาจะไปไหนก็แบบ เข้างานก็แบบ
ข้าราชการผู้ใหญ่ครับ
แบบเบ่งเบ่งใช่ไหมเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เวลาเดินเข้างานก็
องอาจองอาจองอาจ
เชิดหน่อย แบบ79เนี่ยมาดอย่างเงี้ยมาดอย่างเงี้ยมาดติงลี่อะไรเงี้ย
คุณพ่อก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่เลย
แต่เขาเป็นอะไรครับเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่คุ้มครอง
สี่แปด
มีองค์พระนะครับเขาก็จะมี ความโดดเด่น มีชื่อเสียงโดดเด่น
มีข้าว
นะครับแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์นะครับ ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ รู้อะไรเห็นอะไรก็หยิบเอามาวิเคราะห์มาพิจารณาก็อยู่ในระดับ A เหมือนกัน นะครับผ่าน
เอเอ
นะครับคุณสมชัย
เบอร์
88เนี่ย881เนี่ยเห็นไหมครับ88ก็หมายความว่า
เครียดนะอารมณ์ร้อน
มั่นใจตัวเองสูง
อ๋อ
กูเนี่ยคือ แบบ
881มั่นใจตัวเองสูง
ลูกเมียก็ไม่กล้าด่า แม้แต่ เพื่อนฝูงจะพูดอะไร ก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อ แต่จะถูกเขาหลอก ง่าย เวลาเขาพูดอะไรแนะนำอะไรไม่เชื่อแต่ถ้าถูกหลอกถูกหลอกง่าย
ป๋าพยักหน้า ป๋าพยักหน้าบอกโอเค
โอ้โหเฮีย เนี่ยเฮียน่ะสุดยอดเลยโอ้โหบุคลิกเฮียเนี่ยเหมือนติงลี่เลยอะไรเงี้ยแต่มันมีตีนกาหน่อยนะเฮียทาครีมนี่ไปเนี่ยเห็นตีนกาเฮียขา
ซื้อเลย ซื้อเลยใช่ไหม
เหรออะไรป๋าซื้อเลยนะหลอกถูกหลอกง่ายไหมถูกหลอกแล้วอย่างเงี้ย ถูกหลอกแล้วนะครับแล้วก็พอถูกหลอกแล้วมาเสียอกเสียใจโอ้กูโดนหลอก
ต้องเปลี่ยนเบอร์นี้
<laughs> นะครับมาคงมาเครียดอีกนะในที่สุดนะก็เรียกถูกหลอกอีกตอนหลังโอ้ยไอ้นี่หลอกเอางั้นมันหลอกต้องเอายาตัวนี้มาแก้ในที่สุดก็ หมดตูด เป็นหนี้เป็นสินเบอร์นี้เสียครับ <coughs> คุณอาริยา เห็นไหมพอเห็นศูนย์นี่ป้าตุ้ยไม่อยากอ่านต่อเลย <laughs> ก็คือจบเสีย นะครับ คุณอ๊อฟโอ้โหเนี่ยท่านประธานนี่เห็นไหม998 9982อีกต่างหากเห็นไหม
ครับ
มีทั้งเขาเรียกว่าหงส์เหนือมังกร
อ๋อ เบอร์นี้รู้ไหมครับได้มาจากไหนเซเว่นครับ
เซเว่นใช่ไหม
ใช่ครับหยิบมาได้เลยเพราะแล้วผมชอบก็ไม่รู้ตอนนั้นก็หยิบมาเออผมชอบอันเนี้ยครับ
ราคานี่เซเว่นน่ะมันตอนนั้นถ้าพนักงานมันรู้ก็คงไม่ถึงมือ
<laughs> มันเป็นชะตาที่จะได้มั้งครับ
มัน ครับ เพราะมัน
ครับ
มีทั้งมังกรมีทั้งหงส์
ครับ
นะครับแล้วก็มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์99เห็นไหม เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่คือ998นี่คือ
มังกร
ถ้าเป็นเทพแล้วถ้าแบบเทพก็คือ
พระศิวะพระ
ศิวะอินทร์พรหม
ครับอินเอา
คือเป็นหัวหน้าเทพอ่ะ
ครับ
นึกออกไหมครับเป็นหัวหน้าเทพแล้วแบบเป็นเทพเป็น99ก็คือเทพทางที่ดีทางบวกนะครับนะฮะถ้าเป็นมังกรก็คือเป็นมังกรใหญ่ที่มีบริวารนะครับเป็นและมีทั้งหงส์ด้วยหงส์ก็คือเมื่อกี้ที่พูดไปเห็นไหม982
ใช่ใช่ อยู่ในทำ
289เป็นพญาหงส์ด้วย เห็นไหมเป็นพญาหงส์22 28ก็คือ <coughs> ด้วยความ บารมีของเขาอ่ะ พูดง่ายๆก็คือบารมีของเขาเนี่ยจะทำให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สาธุครับ
ไม่ว่าด้วยอะไรแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยมีวาจาเป็นเสน่ห์ด้วยเนี่ยเกี่ยวกับอย่าไปหลงคารมนะ เดี๋ยวดีดน้ำมันพายใส่ก็เสร็จเลย <laughs> นะครับนะฮะเบอร์นี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ35ก็หมายถึงว่าใน ด้านองค์กรด้านต่างๆเนี่ยนะครับเขาถ้าด้านถ้าเป็นข้าราชการก็จะได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่ทีนี้ก็ด้วยทุกวิถีทางแต่ต้องระวังมันจะโดนหักหลังเหมือนกัน
81 อ๋อ
แต่ที่ไม่หมอออฟไม่โดนหักหลังมากมายหรือแบบเงินก้อนใหญ่มากก็เพราะมันมี5 3ตัวนี่แหละก็คือยังรู้จักมีสติสตางค์อยู่ <laughs> ถ้าไม่มี5บนเหลือ เหมือนโบตุ้ยเบอร์มันเป็นล้าน
ไปแล้วข้างหนึ่งเลย
ไม่เบอร์นี้นี่ได้มาจากอันนี้เสียตังค์
เสียตังค์
แต่ใช้ อันนี้ดูก็คือในร้านอันไหนมีพลังเยอะสุดเบอร์นี้อะไรเงี้ยครับก็เป็นได้มา
อันเนี้ยเลยถูกร้านหลอกตรงนี้มันหน่อย <laughs> แต่มันก็ได้นี่ไง
ได้ห้ามาหลัง
ได้5นี้มาแต่ก็เสียตรงนี้
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใหม่หาแปดออกเอาแปดหนึ่งออก
เบอร์นี้ก็ถือว่ายังไม่ดีพอ
ได้ครับ
นะครับน้องนัน
เยอะต้องหนึ่ง
ต้องเอาหนึ่งออก
เนี่ ยเสน่ห์292เป็นคนมีเสน่ห์มีความอ่อนหวานนะครับเป็นคนมีเสน่ห์มีความอ่อนหวานค้าขายได้เงินทองไหลมาเทมาแต่บางครั้งก็
เป็นลูกคู่เสือแปด
เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันประมาทเหมือนกันคิดว่าตัวเองนี่หาเงินได้เก่งเข้าใจไหมหาเงินเก่งอุ้ยมีเสน่ห์อะไรต่างๆทีนี้ อะไรนะไอ้น้ำหอมกูใช้น้ำหอม100 กว่าบาทไม่เป็นกูต้องใช้ พวกโอ้โหหลุยส์วิตตอง 7,000 8,000 อะไรประมาณอย่างเงี้ย เนี่ย <coughs> แล้วก็ ใครจะพูดอะไรก็ใจเย็นกูเชื่อไว้ก่อนแล้วโอ้โหได้กลิ่นกูหรือเปล่าน้ำหอมกูไม่ใช่น้ำหอมกุชชี่นะเว้ยอะไรวะไอ้คนดมก็มาโอ้โหได้กลิ่น <laughs> อยากรู้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ
28
ไม่ดี นะฮะมันจะทำให้เสียเงินฟุ่มเฟือย 43 34ก็ระวังวาจาเนี่ยฮะ431เนี่ยนะครับน้องแอนต้องระวังเรื่องวาจาวาจาจะ
เดือนนี้ อยากได้สปอนเซอร์
พาจนเลยเห็นไหมครับเนี่ยถึงแม้เราจะรู้จักว่าอุตส่าห์ตั้งการ์ดแล้วนะไม่ประมาทนะแต่มันก็ยังพาเราเสียไปทั้ง
ไม่หรอก 6 เดือนละ 6 เดือน เพิ่งสตาร์ท
เห็นไหม
หลังจากช่วงนั้น
เพราะความบางทีความทิฏฐิของเรานะครับ79เนี่ยคือความทิฏฐิของเราคือความที่เราคิดว่าทิฏฐิแล้วก็เราก็มักจะมีปากเสียงกับเขาแล้วในที่สุดเนี่ยเราก็มีเรื่องรายจ่ายอยู่เยอะอะน้องแอนเบอร์นี้เสีย
ค่ะ
621อันนี้เป็นเสน่ห์นะครับแต่ว่า21นี่เสีย78อีกโอ้ย88อีกโอ้ยเสียหมดอ่ะ ไม่ต้องบรรยายเสียหมดเลย
โอบีฟ
เสียหมดเลย
นะครับผม
น้องฝน154นี่ฉลาดละน้องฝนเนี่ยฉลาด
วันนี้ผม
เห็นไหมพวกด็อกเตอร์เก่งนะครับทำงานด้านราชการเก่งดูแลเก่งโอ้ย654โอ้ย
อยู่
เห็นไหมวาจาเป็นทรัพย์เบอร์นี้โปรตุ้ยให้ A บวก 100%
ผมซื้อเบอร์นี้เลยได้ไหมครับ
นะครับ นะ ขายเลยขายเลย
โอ้โห
อันนี้264เห็นไหมเขามีเสน่ห์นะครับวาจาเขาเป็นทรัพย์เขาฉลาดปราดเปรียวนะครับแล้วถ่ายทอดวิชาเก่งนะครับ <coughs> ถ้าทำงานราชการเนี่ยโอ้โหได้เลื่อนขั้นเลื่อนอะไรบ่อยนะครับก็ดีครับได้ A บวกทั้งสองเบอร์นี้ A บวก 100%
แต่เบอร์ข้างล่าง
เบอร์เท่าไหร่ก็ติดต่อหลังไมค์เอา ซื้อมาหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อค่ะไม่ซื้อทั้งสองเบอร์เลยคือเบอร์แรกแบบเหมือนใช้มาตั้งแต่มหาลัยค่ะ
เนอะ
มันไปที่ร้านแล้วก็ มาเลย
สังเกตแล้วเกรดเป็นไงเรียน
เกรดหนูไม่หนูเป็นคนเรียนดีมาตั้งแต่เด็กหมายถึงว่ามันก็ไม่เคยลง
เนี่ยเห็นไหม
เขาเรียนเก่งอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับ
เบ อร์ด็อกเตอร์เนี่ย
แต่เขาไม่คุยเยอะเหมือนผม
เห็นไหมเบอร์ด็อกเตอร์145 เบอร์ด็อกเตอร์
ผมทั้งเก่งทั้งคุยเยอะแต่เขาเก่งเขาไม่คุย
โอเคเขาไม่คุยเขารอจังหวะคุยถ้าคุยไม่ได้ตังค์ถ้าคุยไม่ได้ตังค์กูไม่พูดอ่ะกูรู้กูเสียกูเพราะว่าเขาฉลาดกูเสียเวลาคุยกับพวกไม่ได้ตังค์กูไม่คุย
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวจะไม่คุย
ใช่เลยอาจารย์ถูกต้อง
เอ้ย
อะไรใช่อะไร
น้อง
ผ่านนะครับ
รุ่นนี้มีทุกรูปแบบ
คุณจุ๋มเนี่ย
เราได้ช่วยทีม
คุณจุ๋มเห็นไหมคุณจุ๋มก็เจอ68ก็คือมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยนะครับก็อุ้ยอาจารย์โทษทีเอาออกก่อน <coughs> มีรายจ่ายฟุ่มเฟือยนะครับรายจ่ายฟุ่มเฟือย
จุ่มไหน
<coughs> เวลาจ่ายอะไรก็จ่ายเงินก้อนใหญ่ด้วยนะครับจ่ายเงินก้อนใหญ่ไป
ดูแล้วเราจะชวนมานี่ทำธุรกิจ
ออกไปข้างนอกไปติดต่ออะไรมันก็ <coughs> แต่เราก็มีความฉลาดนะเราก็มีความเก่งฉลาด
มาเปิดร้านอะไรก็เราจะไปโชว์ ไว
<coughs> ในด้านการติดต่อและการสื่อสารนะครับรู้จักวิเคราะห์อะไรต่างๆแต่มักจะเจอรายจ่ายฟุ่มเฟือยก็ถือว่าเสียครับ
เดี๋ยวจะเขาก็รับสั่งแล้ว ก็คุยไป
มันอยู่ในเกณฑ์ของเลขเสีย
เวลาเล่น เออ
คุณพจน์เลขศูนย์มาก็ไม่ต้องบรรยายแล้วเนาะ
ก็เขามีเบอร์อุปถัมภ์ 1 5
เอาเบอร์มาใหม่แล้ว อุปถัมภ์
อุ้ยมีเบอร์แล้วมี
อ๋อ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้
กลางวันบอกชวนไปเปลี่ยนละ
แม่ชีเล็กเห็นไหมแม่ชีเล็กเนี่ยแม่ชีเล็กเนี่ย527เนี่ยมันก็หมดเงินไปกับสมมติว่ามีลูกชายหรืออะไรต่างๆเนาะมีลูกชายมีญาติพี่น้องมีอะไรหรือมี เราก็จะหมดไปกับเนี่ยกับผู้ชาย นะครับ หรือแบบว่าขนาดมาบวชแล้วกูก็ยังมีรายจ่ายให้กับโลกภายนอกอยู่ เหมือนกับ เขาก็ต้องไปดูแลนะครับแม้แต่พ่อเราอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็น52ที่เราจะต้องไปเสียทรัพย์ให้ นะครับก็เบอร์นี้เสียมากๆเสียทั้งสองเบอร์เลยครับ
จะไปคำนวณวันนี้ทำไม
เสียทั้งสองเบอร์เลยนะครับเราเนี่ย
ที่รับทรัพย์ เขาโอนมาแล้ว10,000ค่าสปอนเซอร์
2833 เนี่ย แม้แต่จะพยายามอดทนนะครับ
ฮะใช่ โอนมาวันนี้10,000 เดี๋ยวไปดูก่อน
ทำงานถ้าเป็นคนทั่วไปก็คือทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อหาเงินอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า ทำไมตกทุกวันนี้
8233เนี่ย
เนี่ย
ทำงานหาเงินด้วยตัวเป็นเกลียวอย่างเงี้ยครับแต่
โอนมาเมื่อกี้เนี่ย เก่งมากเลย
88เนี่ย
เก่งมาก
มันก็มาทำให้เสียตังค์อีกเหมือนเดิม นะครับคุณนอง วาจาเป็นทรัพย์เนี่ยก็มันมี68นะครับ686เนี่ย <coughs> รายจ่ายฟุ่มเฟือยแล้วตบท้ายด้วยศูนย์อีกก็ไม่ต้องบรรยายเลยไม่เหลืออะไรเลย สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็ไม่เหลืออะไรเลย
เปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วน
นะครับ
ของแอนสองเบอร์เลย
451 ฉลาดโอ้ยฉลาดยังไงมันมีศูนย์อีก ไม่เหลืออีกเก่งยังไงก็ไม่เหลือมันต้องแบบนี้เนี่ยฉลาดต้องไม่ต่อไปต้องไม่มีคู่เสียแบบน้องฝนอย่างเงี้ย อันเนี้ยฉลาดมาแล้วมา ที่ทุกอย่างอ่ะ ทำอะไรอย่างด้วยสติปัญญาสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยสติปัญญาภูมิปัญญาของเราบนเหลือ นะครับ คุณปุ้ย <coughs> ขนาดใจยงใจเย็นแล้วนะก็ยังมา <coughs> เงินมีรายจ่าย ใหญ่ขึ้นมาอีกรายจ่ายใหญ่ไม่พอรายจ่ายย่อยอีกทั้งของรวมส่วนรวมส่วนตัวโอ้โหแข่งกันจ่ายเลย96กับ68
อันนี้เบอร์ลูกจะว่าจะเอามาใช้ไม่
ฮะ
ตอนนี้เบอร์ลูกใช้อยู่อะ
โอ้ไม่น่ามันเบิกเงินขอเงินเราตลอดเลยใช่ไหมขอ
เออว่าจะไปเอามาใช้อยู่ไม่เจอ
ใช่ไหมขออยู่ตลอดเวลาเลยให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะ ไม่ดีครับไม่ดี
ขอบคุณค่ะ
นะครับ เนี่ยครบทุกคนแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาดู บ้านเลขที่กับทะเบียนรถแล้วก็วิธีการแก้ไข นะครับพักก็กินน้ำกินท่าก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ